กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชอบดูแอนิเมชันแนวการต่อสู้ในแถบของประเทศญี่ปุ่นนั้น ท่านจะได้เห็นฉากที่ว่าพระเอกนั้นไม่สามารถต่อสู้ตัวร้ายได้เลย และต้องแปลงร่างไปอีกขั้นหนึ่ง แน่นอนครับ ผมหมายถึงการ์ตูนการต่อสู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอล วันพีซ แต่ในที่นี้เราจะขอพูดถึงร่างหรือโหมดต่างๆของอุซึมากินารูโตะจากแอนิเมชันนินจาจอมกฐานนารูโตะครับขอเล่าเท้าความกันก่อนนิดนึงนะครับ นารูโตะนั้นเป็นร่างสถิตของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางหรือคุรามะ เปรียบเสมือนกับความแค้นยิ่งนารูโตะแค้นมากเท่าไหร่ก็จะได้พลังของคุรามะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ซึ่งในช่วงนี้นารูโตะจะไม่สามารถควบคุมพลังของเก้าหางได้ทำให้ก่อเกิดเป็นร่างต่างๆ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าร่างต่างๆนั้นมีร่างอะไรบ้าง นารูโตะจักระเก้าหางหางที่1เมื่อนารูโตะไม่สามารถเอาชนะซาสึเกะได้ทำให้คุรามะที่เห็นการต่อสู้อยู่นั้นมอบจักระให้ส่วนหนึ่งทำให้นารูโตะได้รับพลังของเก้าหางและมีหางงอกขึ้นมา1หาง ซึ่งในช่วง 1-3 หางนี้นารูโตะจะยังควบคุมตัวเองได้อยู่ และยังมีจักระของคุรามะคอยปกคลุมร่างกายไม่ให้โดนการโจมตี หนังซ้ำยังช่วยรักษาอาการบาดเจ็บจากการต่อสู้ได้อีกด้วย นารูโตะหมดจักระเก้าหาง4หาง เมื่อโอโรจิมารุมาพูดจาไม่เข้าหูเกี่ยวกับเรื่องซาสึเกะทำให้นารูโตะฉุนจนฟิวขาดทำให้ใช้พลังของจักระเก้าหางเข้าไปบวกกับโอโรจิมารุแต่เจ้าตัวก็ดันหนีไปได้ ซึ่งในช่วง4หางขึ้นไปนั้นนารูโตะจะไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ หนังซ้ำยังมีจักระของเก้าหางหรือมีเลือดเนื้อของเก้าหางมาปกคลุมร่างกาย ซึ่งตอนแรกก็ทำหน้าที่ปกป้องร่างนารูโตะละครับ แต่หารู้หรือไม่ว่าเลือดเนื้อที่ปกคลุมร่างกายของนารูโตะนั้น มันกำลังกลืนกินเนื้อของนารูโตะนั่นเอง นารูโตะโหมด6หาง เมื่อเพนฆ่าฮินาตะต่อหน้าต่อตาทำให้นารูโตะนั้นฉุนจนฟิวขาดระเบิดพลังของจักระเก้าหางออกมาเป็น4หางในทันที และเมื่อเป็น4หางได้ไม่นานนั้นหางที่6ก็งอกออกมา ซึ่งในหางที่6นี้จะมีกระดูกบนหัวสันหลังและขาหน้าทั้งสองของเก้าหาง ซึ่งเปรียบเสมือนสัญญาณเตือนว่าตอนนี้ได้มีกระดูกของคุรามะโผล่มาแล้ว ต่อไปจะมีส่วนเนื้อหนังมังสาส่วนไหนโผล่มาอีกนะ นารูโตะโหมดจักระเก้าหาง8หาง เมื่อถึงหางที่8นั้นจะเริ่มมีเนื้อหนามังสังคุมร่างกายเป็นตัวเป็นตนของเก้าหางมากขึ้นเรื่อยๆบ่งบอกว่านารูโตะนั้นกำลังจะดับสูญในไม่ช้า ซึ่งเมื่อหางสุดท้ายโผล่มาเมื่อไหร่ก็จะเป็นเก้าหางโดยสมบูรณ์แบบ แต่ก่อนที่หางสุดท้ายนั้นจะโผล่ขึ้นมานั้นก็จะมีโอคาเงะรุ่นที่4นั้นปรากฏภายในจิตใจของนารูโตะที่ปรากฏตัวออกมานั้นก็เพื่อจะผนึกเก้าหางไม่ให้ออกมาเป็นหางที่9นั่นเอง แล้วผมขอจบคลิปการนำเสนอร่างต่างๆของนารูโตะในเวอร์ชั่นที่ไม่สามารถควบคุมจักระเก้าหางได้นะครับ หากผมพูดผิดประการใดผมขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วย หากมีข้อเสนอแนะอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ